สวัสดีครับ จากร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับผมวันนี้ก็เปิดร้านแล้วนะครับ นี่เลยโครงไก่ ชิ้นใหญ่ ๆ เลยนะครับเอาออกมาใหม่ ๆ เลยนะครับร้อนๆกรอบๆนะฮะฟังเสียงเบิ่งพุ่นน่ะกรอบของแท้ครับพี่น้อง กรอบทุกชิ้นนะครับผม อื้อฮือพร้อมขายกินกับตำบักหุ่งก็ได้นะครับบดให้น้องหมาก็ได้นะครับผม มีเครื่องบดเรียบร้อยนะครับบรรยากาศนี่ก็ยังเงียบๆอยู่นะครับวันนี้อากาศร้อนนะครับร้อนหลายพี่น้อง เราจะไปดูสินค้าใกล้ๆกันนะครับ อืม โอ้พริกป่นจะเบิดแล้วตัวนี้ เดี๋ยวรอบหน้าพริกป่นอืมพริกป่นจะหมดแล้ว นี่คือน่องสะโพกนะครับ ชิ้นละสี่สิบบาทนะฮะโครงการนะติดให้เห็นชัดเจน ป้ายราคา ป้ายใหญ่ ๆ นะครับ เรามีป้ายราคาเรียบร้อยนะครับนะบรรยากาศทางนี้ก็
ไก่ทอดอร่อยๆจ้า
เงียบๆนะครับวันนี้ร้อน ต้องรอดูประมาณสักหกโมงเย็นวันนี้ห้าโมงกว่าๆแล้วเนาะร้อนนะวันนี้ส่วนของแม่ก็มีผักด้วยนะครับ มีผักคะน้าด้วยไม้ละสิบห้าบาทนะครับผม มีผักคะน้ามีไก่ทอดนะครับลูกค้าก็มาแล้วนะครับวันนี้
อันละซ่าสามมันหาสิบค่ะ
นะ
ผสมปุ๋ย
อืมโอ้ผักคะน้าครับอืมพร้อมขาย
นี่ ค่ะอาจารย์บาทค่ะโลสี่สิบค่ะ โลสี่สิบค่ะสิบบาทอันนี้สิบบาท อันนี้สี่
ลูกค้ามาแล้ว น้ำจิ้มก็เตรียมเรียบร้อย อันนี้บักถั่วของครูติ๋วเอาไว้ให้นะครับถั่ว
อันนี้ไปจ่ายเพิ่นเลยค่ะนี่ค่ะ
นี่เลยโอ้โฮรวมขาย โอ๊ย นั่งจักเมื่อยก่อนลูกค้าก็มาแบบมายำมายำพี่น้องเอ้ยช่วงโควิดระบาดอ๋ออยู่ตลาดโต้รุ่งนี่เอื้อยนี่
ต้นลูกอะไรจะมองไหนเห็นแต่ก็หยิบ
ที่หนึ่งแต่โปรพิเศษทุกเมนู อันนี้สำหรับแม่ค้าเนี่ย ถ้าแม่ค้าเอาไปแล้วแรกเนี่ยต้องห้าบาท
เก็บไว้เก็บไว้ส่งไปอีกไปหนึ่งไปใช่เลย
อ๋อนี่เด้
เป็นแมงเขา
เอาขายนะครับผม ก็อย่าลืมอุดหนุนไก่ทอดบ่าวเบียร์ด้วยนะครับทุกคนนะครับวันนี้ผมขายแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะไลฟ์สดช่วงเย็นให้ดูนะครับ
ไก่ทอดอร่อยๆจ้า